แล้วก็คดีพวกสินแส นะ สินแสดูฮวงจุ้ยอะไรต่างๆนะครับ ไปโกงเงินโกงทองเขานะเป็นเดี๋ยวก็จะเป็นข่าวใหญ่เดี๋ยวพี่เดย์เขาจัดให้ ผมบอกล่วงหน้าแล้วกันวันนี้ จะมีคนใหญ่คนโตเขาจะมาจ้างผมนะฟ้องร้อง สินแสชื่อดังเนี่ยเราเห็นเนี่ยออกทีวีทุกวันเนี่ยขายสิงขายเสือขายอะไรต่างๆไปเบี้ยวเงินเขา ประมาณ2 ล้าน เดี๋ยวพี่เดย์เขาจะมาแถลงข่าวแฉให้เลยนะครับว่าตังเติงไม่จ่ายเขาอะ เป็นสินแสชื่อดังเลยอะนะครับเห็นแล้วเนี่ยนะดูฮวงจุ้ยดูอะไรต่างๆแต่ปรากฏว่าไม่ได้ดูดวงตัวเอง นะสอนให้คนอื่นทำความดีตัวเองกลับอะไรเบี้ยวไม่จ่ายตังค์เขา2 ล้าน นะครับแล้วก็เดี๋ยวเร็วๆนี้ก็จะมีนางแบบชื่อดัง นะในยุค 90 ดังมากเลยเห็นหน้ารู้เลย นะคุณลูกหมีเนี่ยก็จะมาแถลงข่าวที่สำนักงานพี่เดนี่แหละครับกรณีถูก ดารานะครับ ในวงการบันเทิงดาราสมัยเก่า นะครับแล้วก็เมียซึ่งเป็นนางงามครับระดับนางงามนะครับสองผัวเมีย จ่ายเช็คเด้ง2 ล้านยังไงอ่ะแจ้งความไม่สน.ทองหล่อเหมือนกัน นะครับก็ยังไม่คืบหน้าเดี๋ยวก็จะมาแถลงข่าวเหมือนกันอ่ะโอ้โหหลายเรื่องนะแล้วยังมีนักร้องชื่อดัง ที่เมียชอบไปออกรายการโหนกระแสน่ะ นะ อ้างตัวเองว่าเป็นเมียหลวงอ่ะ แล้วก็บอกว่านักร้องชื่อดังคนนี้ นะครับ ไปมีเมียน้อยจำได้ไหมคนดังนักร้องชื่อดังเนี่ย นะครับเดี๋ยวก็จะมาแถลงข่าวเหมือนกันหลายคดีครับ เพราะนักร้องชื่อดังเนี่ยปรากฏว่าเขามีบริษัท ของเขาเนี่ยเป็นบริษัทที่มีหน้าที่รับงานแสดงเพราะนักร้องคนนี้เป็นนักร้องดังมากๆนะครับดังมากเลยนะที่เมียเขาเคยไปออกรายการโหนกระแสก็ปรากฏ ห้างหุ้นส่วนจำกัดที่เป็นของนักร้องเนี่ยนะครับเขามอบหมายให้เมียเขา นะที่อ้างตัวเป็นเมียหลวงผู้น่าสงสารต้องอดทนผัวนอกใจอะไรเนี่ยนะปรากฏครับ นักร้องชื่อดังเนี่ยครับ นะชื่อดังมากๆเนี่ย นักร้องเสียงนุ่มเนี่ย ปรากฏเมียครับ ได้มีการโอนเงินในบัญชีของบริษัทของผัวครับไป60 ล้านครับ เอาไปใช้เป็นประโยชน์ส่วนตัว60 ล้านนักร้องชื่อดังเขาเป็น FC พี่เดย์เขาก็มาร้องเพลงให้พี่ฟังแล้วก็พี่เดย์ฟังฟ้องไปเรียบร้อยแล้วครับ ที่ศาล สมุทรปราการนะครับ60 ล้านนะครับอีกไม่นานก็เดี๋ยวคงจะต้องแถลงข่าวครับชื่ออะไรอย่าไปเดานะครับเดี๋ยวตรงครับ นักร้องคนนี้เขาเป็น FC พี่เดย์มานานแล้ว เวลาพี่เดย์กินไวน์เขาก็จะมาดีดกีตาร์แล้วก็ร้องเพลงให้พี่เดย์ฟัง นะพี่เดย์ก็มีนักร้องดังๆที่มานั่งกินไวน์ด้วยกันหลายคนนะครับแต่ไม่บอกนะครับว่าเขาเป็นใคร จุกรู้นะเมียเขาเนี่ยไปออกรายการโหนกระแสเป็นเมียหลวงนะผู้น่าสงสาร ผัวนอกใจ แต่เขาไม่ได้บอกว่า ไอ้ผัวที่มันไม่อยากจะกลับบ้านนะเพราะว่าอะไรก็เพราะว่าเมียหลวงเนี่ยแหละครับ แอบโอนเงินในบัญชีของบริษัทของผัวไป60 ล้านนะครับ60 ล้านนะครับ จุกรู ฟ้องไปแล้วจ้า ฟ้องไปแล้วจ้านักร้องดังมากๆเลย นะครับ เพราะฉะนั้นเวลาเราดูรายการโหนกระแสเราเห็นเมียหลวงมาออกรายการเราก็คิดว่าอะไรผู้น่าสงสาร นะผัวไปเมียน้อยน่าสงสารเราต้องเลี้ยงลูก ให้เดือนละแสนก็ไม่พอเขามีรายได้เดือนละหลายล้านอยากได้เยอะๆนะแล้วก็นั่งร้องไห้เราคือผู้สงสารแต่ทำไมไม่บอกหนุ่มกรรชัยล่ะครับ ว่าเราได้แอบเงินโอนแอบถอนเงินในบัญชีของบริษัทผัวไปเนี่ย60 ล้านน่ะ นะ ถ้าเราเป็นผัวเนี่ยถ้าเรารู้ว่าเมียเราเนี่ยถอนเงินในบริษัทของเราไปโดยไม่บอก60 ล้านเนี่ยเราอยากจะเป็นผัวไหมครับ อยากไหมเราก็ไม่อยากเป็นผัว อันนี้คือเรื่องจริงนะพี่เดพูดเนี่ย เรื่องของพี่เดมาพูดนี่คือเรื่องจริงอ่ะ ผมจะบอกกรรชัยเลยเนี่ยเองเอาไอ้พวกเมียหลวงมานั่งเนี่ยโอ้โหผู้น่าสงสารทั้งนั้นน่ะ นะมันก็พูดว่าอะไรผัวนอกใจแต่ไม่ถามเลยว่าทำไมผัวนอกใจทำไมผัวต้องมีเมียน้อยเพราะอะไร ก็เงินในบัญชีของบริษัทของผัวให้แกดูแลกิจการน่ะแกถอนเงินเข้าบัญชีส่วนตัวไปหมดเลย ประมาณ500 ครั้งเป็นเงิน60 ล้านเป็นไง ฮะ นะครับ นะ ก็เรียนให้พี่น้องประชาชนทราบนะครับบางทีเราโอ้เมียหลวงผู้น่าสงสาร เมียหลวงผู้น่าสงสารจ้างวานฆ่าผัวเงี้ยน่าสงสารนะบางคนบอก ที่เขาจ้างวานฆ่าผัวเนี่ยเพราะก็เขาจำเป็นจริงๆเลย เหรอ เมียไม่พอใจผัวก็เอาน้ำร้อนราดหมา นะจนได้รับบาดเจ็บสาหัสนี่ก็โอ้เห็นใจเขานะโอ้ยกูอย่าไปส่งเสริม อย่าไปส่งเสริมการใช้ความรุนแรง นะครับไม่ใช่คนเราเนี่ยผัวนอกใจแล้วต้องฆ่านะมันไม่ใช่คุณทำไม่ได้นะคุณก็เลิกลาไปสิครับ นะและหลายเรื่องเนี่ยผัวเนี่ยนอกใจเมียเนี่ยมันมีหลายสาเหตุนะ มีหลายสาเหตุนะครับ บางคนถ้าคุณรู้ว่าเมียคุณนอกใจก่อนนะ คุณก็อาจจะต้องเสียใจและอาจจะต้องมีเมียน้อยเหมือนกัน นะครับ เข้าใจนะ เพราะฉะนั้นเนี่ย เวลานำเสนอข่าวอะไรเกี่ยวกับเรื่อง ในครอบครัวนะต้องฟังให้ครบ ไม่ใช่ว่าเมียหลวงเมียหลวงเมียหลวงจ้างวานฆ่าผัวดีไหม นะจ้างวานฆ่าผัวอะไรปะต่างคนต่างมีกิ๊กหรือเปล่า อ่ะคุณก็มีฉันก็มี นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยนะไอ้เรื่องในครอบครัวเนี่ยเป็นเรื่องที่ละเอียดอ่อนเชื่อพี่เด นะครับ นะแล้วเนี่ยคดีผมเนี่ยนักร้องลูกความผมเนี่ยเป็นนักร้องที่ดังมากๆไม่ใช่ดังธรรมดานะครับ นะครับเมียเขาไปออกรายการโหนกระแสนะครับ แล้วก็มีทนายไปนั่งด้วยโอ้ผู้น่าสงสารโอ้ยน่าสงสารนะครับผัวนอกใจนะ นะ แล้วทำไมไม่บอกหนุ่มกรรชัยล่ะครับว่าเราเนี่ยได้แอบโอนเงินในบัญชีของบริษัทผัวไปเนี่ย60 ล้านเกือบ500 ครั้งแล้วถ้าคุณเป็นผัวล่ะใครแล้วแต่ผู้ชายที่ฟังนะคุณจะเอาเมียไว้ไหมล่ะ นะแอบเอาเงินไปนะ โดนฟ้องไปแล้วนะ อ่ะ จบมีอะไรไหมดูข่าวสารดิมันมีอะไรบ้าง ก่อนจะลง มีอะไรบ้างจ้า นะ มีอะไรบ้างจ้า อ๋ออีกเรื่องหนึ่งเรื่องสำคัญเลยไอ้เรื่องผัวเมียเนี่ยนะครับ นะผัวเมียวัย18 ปีเนี่ย แล้วเสร็จแล้วก็มีการทำร้ายกันมีการตัดไม้ตัดมืออะไรเนี่ย อันนี้ก็เป็นเรื่องที่น่ากลัวนะ แล้วเนี่ยจะเป็นข่าวดังตอนเนี้ย เนี่ย ผัว18เมีย18เนี่ยก็เป็นคนรักกันเนี่ยทำไมมาไม่รักกันก็ตัดไม้ตัดมือแล้วฆ่าแล้วก็เอาร่างไปทิ้งไว้ข้างทางอะไรเนี่ยอันนี้เป็นเรื่องที่น่าเสียใจก็ขอแสดงความเสียใจกับญาติผู้เสียชีวิตด้วย นะเห็นบอกสืบไปสืบมาเอากลายเป็นคนบ้าโรคจิตอีกแล้ว โอ้เหนื่อย นะทีนี้การอ้างบ้าอ้างโรคจิตเนี่ยมันต้องเป็นกรณีที่ว่า ในขณะฆ่าหรือในขณะที่ทำร้ายนั้นน่ะตัวเองสามารถที่จะ เขาเรียกอะไรวะ ตัวเองยังรู้ตัวไหมถ้ารู้ตัวก็ต้องรับผิดแต่ถ้ารู้บ้างไม่รู้บ้างก็รับผิดน้อยลง นะไม่ใช่ว่าพอไปทำร้ายใครตายเสร็จแล้วก็อ๋อกูบ้าไม่ได้ไม่ใช่กฎหมายก็ไม่ได้ว่างั้น นะครับ เนี่ยกฎหมายอาญานะฟังพี่เดว่าได้ประโยชน์ได้ความรู้ มาตรา60 กว่า62หรือเท่าไหร่ประมาณเนี้ย60เท่าไหร่ไม่รู้แม่งเดี๋ยวก่อน นะ มาตรา65ผู้ใดกระทำความผิด ในขณะ ในขณะที่มีจิตบกพร่อง นะเป็นโรคจิตเนี่ยไม่ต้องรับโทษมีความผิดยกเว้น นะ ยังรู้ผิดชอบอยู่บ้างบังคับตัวเองได้บ้างก็รับโทษ น้อยกว่าที่กฎหมายกำหนดก็ได้เขาก็อ้างมาตรา65นะก็ต้องพิสูจน์ให้ได้ว่าขณะทำร้าย นะ เนี่ยที่ตัดไม้ตัดมือผู้หญิงเนี่ย ตอนนั้นน่ะเป็นยังไงนะ ตอนนั้นรู้ตัวไหมก็ว่ากันไปนะคนบ้าคนอะไรเยอะนะไปรักษานะ ดูข่าวแล้ว มีอะไรบ้างครับ ข่าวสารเนี่ย นะเนี่ยแฟนผัวเมียอะไรฆ่ากันเยอะนะครับเพราะฉะนั้นพี่น้องครับเสพข่าวระวังหน่อยฮะ นะเสพข่าวก็ระวัง อย่าไปอะไรเยอะแยะกันมาก นะครับ ก็เรียนพี่น้องประชาชนนะเดี๋ยวดูนะ มีข่าวมีอะไรบ้างที่น่าสนใจนะ เดี๋ยวพี่เดดูนิดนึงจะลงแล้ว รถหรูชนเด็ก14ดับเนี่ยขับกันช้าๆหน่อยนะฮะ ชายวัย40ขับ ชนเด็ก เสียชีวิตวัดปริมาณแอลกอฮอล์ไม่เกินมาตรฐาน โอ้ขับกันช้าๆเนี่ยคนตายถนนนะ ไม่ใช่สนามแข่งนะ เนี่ยคดีพวกนี้มันไม่ไหวแล้วนะ มีอะไรบ้างครับ